วันนี้แต่งตัวหรูนิดนึงนะคะ ผู้บริหารใหญ่ทุเรศ เธอว่าหน้าฉัน900เหรอ ฉันจะจ่ายเหรอ900หน้าอย่างนี้นะคะ บอกแล้วว่าหน้าของบัวนะคะ จะไม่จ่ายของแพงแน่นอน หัวนวดนะคะ แรงแรงแรงนะคะ ผุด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 อยู่ตรงนู้นเห็นไหมเอ่ยตรงนั้นคงฟินเนาะเหมือนทะเลเดือดอ่ะ ตรงนี้ก็สวยนะ เป็น ที่นั่งตรงบาร์เนาะตรงนี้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  แทนแทนแทน นี่คือโรงแรมอินเตอร์คอนติเนนตัลนะคะ ที่อยู่ใจกลางเมืองกรุงเทพเลยทีเดียวนะคะเป็นโรงแรมหรู5ดาวเลยนะ เป็นวันนี้แต่งตัวหรูนิดนึงนะคะหรูไหมหรูไหม ก็ให้เข้ากับสถานที่นิดนึงนะ แต่หน้าคือแบบโทรมมากไม่ได้แต่ง ก็ แยก โซนเปียกนะคะ เป็นห้องกระจกเลย นี่เป็นห้องกระจกเลย แล้วก็เป็นชักโครกนะคะ แล้วก็กระจกนะคะ ที่นี่มีพวก แปรงสีฟัน ยาสีฟัน โลชั่น hand wash นะคะ หมวกคลุมผมครบเลย อ่างอาบน้ำนี่คือ แช่เวลาเราแบบว่าเหนื่อยๆเนาะเราก็แช่น้ำอุ่นประมาณ 40 องศานะคะ ประมาณ 40 องศาคือจะทำให้เลือดหมุนเวียนดีด้วย แล้วก็จะทำให้สุขภาพแข็งแรงนะคะ โรคต่างๆก็จะหายไป ตรงนี้ก็จะเป็นมาถึงก็จะเป็นแสดงถึงความหรูหราของห้องเลยเห็นปะเป็นเก้าอี้ผู้บริหารนะคะ ที่จะมานั่งตรงนี้นะคะ แล้วก็มองออกไปก็จะเป็นวิวเมืองนะคะอุ้ยแต่ว่า อ่ะ นี่ดูค่ะทีวีใหญ่มาก แต่ที่แน่ๆคือโรงแรมหรูต้องคู่กับเตียงนุ่มๆค่ะ นะคะ วันนี้ก็ ในคืนวันวาเลนไทน์นะคะ ก็จะ มีการนอนเตียงนุ่มนะคะ แล้วก็กรนไปกับเสียงเพลงนะคะ เบาๆเสียงเพลงคลาสสิกนะคะ นี่มีโคมไฟหัวเตียง ใครอยากได้การตกแต่งแบบโรงแรม5ดาวนะ เอาไปจากรายการบัวได้เลยนะคะ เกาะติดริมสระน้ำนะคะ อ่ะก็ กล้องดีช่วยชีวิตนะกล้องดี ก็พอไปได้นะ ไปวัดไปวานะ ก็ไม่อายแล้วมาคุยกันต่อนะคะ วันนี้ก็อยู่ที่โรงแรมอินเตอร์คอนติเนนตัลค่ะนะคะ กับผู้บริหารใหญ่นะ ผู้บริหารใหญ่ สวัสดีค่ะ โอ้โหหรูเลยอะใครอยากได้การตกแต่งสไตล์นี้นะ ในห้องนอนของตัวเองแล้วก็มี โต๊ะนะคะ โต๊ะทำงานนะคะ ขนาดแบบใหญ่แล้วก็ดูสิมันดูสบายดูหรูหราเนาะเห็นปะเห็นไหมเห็นไหมใครอยากได้ตกแต่ง
สรุปทำงานหรือนอน
สไตล์นี้แล้วก็ดูดิเขามีใส่ไอ้รูปภาพนะคะ ที่เป็น กรอบเนี่ยสีไล่ๆโทนกับพื้นหลังนะแล้วก็ใช้แสงไฟในการช่วยส่องลงมานะคะ แล้วก็เป็นชั้นวางของจะวางแบบพวกหนังสือนิดนึงนะคะ เป็นกิมมิคให้มันดูแบบว่าสวยงามนะคะ ก็ได้ นะคะ เอาล่ะ วันนี้ก็ ถือว่าโรงแรมนี้ก็คือ 5 ดาวจริงๆนะคะ ก็มีการตกแต่งที่หรูหรา แล้วก็ วันนี้ก็จ่ายเหมือนเดิมนะคะ เห็นหน้าตาบัวก็ไม่ต้องราคาหรูหราอะไรมากนะคะ แต่ว่าได้ความคุ้มค่าไปนะคะ เหมือนที่บัวทำสระเลยไม่ต้องราคาไม่ต้องแพงไม่ต้องหรูหรามาก แต่สิ่งที่คุณได้ต้อง 5 ดาวต้องคุ้มแน่นอนนะคะ กับรายการเกาะติดริมสระน้ำพรุ่งนี้ตามบัวไปดูว่าที่โรงแรมอินเตอร์คอนติเนลตัลนะคะ มันจะสวยขนาดไหนนะคะ สมกับระดับ 5 ดาวหรือไม่นะคะ พรุ่งนี้เช้าตามบัวไปดูกันแล้วบัวจะพาไปดูลายอาหารด้วยนะว่าเขามีอาหารอะไรนะคะ เผื่อใครอยากจะมาในใจกลางเมืองแบบนี้นะคะ แล้วก็เดินช้อปปิ้งพักผ่อนหรูๆ เตียงนุ่มๆนะคะ ก็มาได้ พูดถึงเตียงนุ่มๆ เดี๋ยวบัว test เตียงให้ดูก่อน ไป 1 2 3 เฮ้ย เด้งอีกแล้วอ่ะ มันจะนุ่ม มันจะแน่นนะคะ มันจะแบบน่านอนอ่ะ ก็จะฟินๆนะคะ เท่าที่ดูเมื่อกี้นะ เตียงก็นุ่ม ตกแต่งก็หรูนะคะ ดูโทนสีดูอบอุ่นสบายตา น่านอน น่าพักผ่อนมากๆเลยนะคะ ทุกอย่างลงตัวมีไม้ตัด มันจะดูแบบสบายตา เป็นน่าพักผ่อนนะคะ ก็ เท่าไหร่ให้ทายที ผิด ทุเรศ เธอว่าหน้าฉัน900เหรอ ฉันจะจ่ายเหรอ900หน้าอย่างนี้นะคะ บอกแล้วว่าหน้าของบัวนะคะ จะไม่จ่ายของแพงแน่นอน วันนี้บัวจ่ายแค่ราคา 1,900 บาท ในโรงแรมหรู5ดาวนะคะ ที่แบบเหมือนประมาณคืนหนึ่งเป็นหมื่นนะ แต่จ่ายแค่นี้เองนะคะใครสนใจนะคะ อยากตามรอยบัวก็มาได้เลยค่ะ ที่โรงแรมอินเตอร์คอนติเนลตัลนะคะ แล้วพรุ่งนี้นะคะ พาไปดูความหรูหราของสระว่ายน้ำนะ ให้ดูว่า การตกแต่งเป็นยังไงเผื่อใครจะเอาไอเดียไปนะคะ ไอเดียในการตกแต่งรอบสระว่ายน้ำและสระว่ายน้ำนะคะ หรือแม้กระทั่งไอเดียในการแต่งห้องแต่งบ้านของคุณนะคะ ก็ติดตามรายการบัวได้เลยค่ะ เกาะติดริมสระน้ำพรุ่งนี้ไปเจอกันค่ะ สวัสดีค่ะ ก็มาพบกันอีกวันหนึ่งนะคะ กับรายการเกาะติดริมสระน้ำจะพามาพบกับสระน้ำที่โรงแรมอินเตอร์คอนติเนนตัลนะคะ ที่ใจกลางเมืองเลยตรงแยกราชประสงค์นะคะ ตรงเซ็นทรัลเวิลด์เลยติดกับเซ็นทรัลเวิลด์แล้วก็เกสรพลาซ่านะคะ อ่ะวันนี้นะคะเราพามาดูการตกแต่งนะคะ ริมสระน้ำแล้วก็สระน้ำนะคะ ของโรงแรมนี้กัน ไปดูเลยว่าจะเป็นสไตล์ไหนยังไงนะคะ ตามโมมาเลยค่ะ เดินเข้ามานะคะในส่วนแรกของสระว่ายน้ำนะคะโซนสระว่ายน้ำก็จะเป็น น้ำล้นนะคะ สูงๆแบบนี้เลย นะคะแล้วก็จะเป็นรางน้ำนะคะรางน้ำน้ำในรางน้ำนี้ก็จะหมุนวนไปที่บ่อเก็บน้ำนะคะ แล้วก็ไปกรองเข้าระบบกรองนะ อันนี้เขาก็ยก step ไป นะคะ ยก step ไปเป็นสระยกสูงนะคะ เพราะว่าตรงนี้เป็นแบบว่าเหมือนอาคารนะคะ เขาก็จะมีการยกสูงของสระว่ายน้ำได้ มันไม่เหมือนบ้านนะคะ ไม่เหมือนบ้าน ส่วนมากบ้านก็ยกสูงนิดได้แบบ40 เซน50 เซนอะไรอย่างงี้นะคะ หัวนวดนะคะ แรงแรงแรงนะคะ ผุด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 อยู่ตรงนู้นเห็นไหมเอ่ย ไปนั่งตรงนั้นคงฟินเนาะเหมือนทะเลเดือดอ่ะ ทรงนี้ก็สวยนะ ใครอยากได้ทรงแปดเหลี่ยมไปทำนะคะ ก็สวยเหมือนกันนะคะ ใครชอบสไตล์แบบว่า กลิ่นอายของความธรรมชาตินะ มีการแบบว่าตกแต่ง ต้นไม้ไว้ตาม curve นะคะ ส่วนเว้าของสระอย่างเงี้ยค่ะ เป็นการลดทอนความแข็งนะคะ เส้นสายนะคะก็จะเป็นแบบ เป็นโค้งเว้าไปตามสัดส่วนความสวยงาม เป็นเส้นสายที่ดูนุ่มนวลนะคะ แล้วก็ธรรมชาติลงตัวมากๆนะคะ เป็น ที่นั่งตรงบาร์เนาะตรงนี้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  นะคะ อันนี้ก็จะเป็น กระเบื้องดินเผาเคลือบแก้วใสๆนะคะ แล้วก็นี่ถาดน้ำแบบนี้นะคะ แล้วก็แบบให้มันน้ำมันล้นออกมานะคะสระนี้ก็เป็นลึก slope นะคะ ตรงนี้ก็จะเป็น 1.4 1.5 ตรงนู้นก็จะเป็นประมาณ 1.2 นะคะ เห็นเคาน์เตอร์ไหมคะ เป็นความนูนต่ำนูนสูงมี texture ของมันนะคะ ก็มองว่าตรงนี้ก็สวยเป็นลูกเล่นที่ดีนะคะ ที่จะเอามาใช้ในส่วนใดส่วนหนึ่งของสระว่ายน้ำจะเป็นม่านน้ำก็ได้นะคะ น้ำตกหรือว่าจะเป็นส่วนในส่วนของเคาน์เตอร์ศาลาที่นั่งเล่นอะไรอย่างเงี้ยก็ได้นะคะ วันนี้ก็ พาชม สระว่ายน้ำนะคะ ที่โรงแรมนี้กันมาหมดแล้วนะคะ สรุปว่าโรงแรมนี้สระว่ายน้ำนะ ในส่วนตัวของบัวนะคะ คือชอบนะว่าชอบความ curve ความสวยความโค้งของสระว่ายน้ำสระลูกไหนที่เป็น curve เป็นอะไรอย่างเงี้ยบัวจะชอบความแบบเหมือนมันมีเส้นสายศิลปะนะคะ ในการตกแต่งในสระและรอบสระและรวมไปถึงนะคะ การตกแต่งภายในห้องของคุณภายในบ้านของคุณนะคะ ในโรงแรมนั้นๆนะคะอย่าลืมมาติดตามบัวกันนะคะรายการเกาะติดริมสระน้ำวันนี้ไปก่อนค่ะ สวัสดีค่ะ